สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชะลอไรเดอร์ครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้ครับผม Kawasaki Vulcan S Cafe Edition ครับ สำหรับ Kawasaki Vulcan S คันนี้นะครับผมทาง Kawasaki เนี่ยจะให้คำจำกัดความที่เรียกว่าอ่าเป็น Sport Cruiser คือเป็นรถทรง cruiser ดั้งเดิมที่ผสมความเป็นสปอร์ตเข้าไปนะครับผมเขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ผมดูๆนะหน้าตามันก็ยังผมว่ามันยังโยกไปทางคลาสสิกอยู่เยอะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับผมสี Pearl Storm Grey หรือสีเทามุกอ่าเทามุกประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็นเทามุกแล้วก็มีตัดเขียวที่ล้อนะครับผมตัดเขียวที่ล้ออ่าที่โช้คหลังแล้วก็ที่ล้อหน้าผมว่าคาวาซากิเนี่ยมันต้องมีสีเขียวนะตัวนี้มันจะมีแต่งไปแล้ว สองสาม จุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนว่าตัวไหนที่เป็นแต่งมาจะมี crash bar นะครับผมอ่ามีการ์ดหม้อน้ำมีการ์ดคอท่อนะครับผมแล้วก็มีกระเป๋ากับ spool นะครับผมนอกนั้นจะเป็นเดิมๆหมดเลยซื้อมาก็จะได้อย่างนี้เลยปี สองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า นี่มันจะมีรุ่นที่เป็นเขาเรียกว่า Cafe Edition นะครับผมก็จะเป็นแต่งคาเฟ่อ่ะคาวาคาว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันต่างจากรุ่นธรรมดาก็แค่เนี่ยฮะเขาจะมีชิวหน้ามาให้แค่นั้นเองแล้วก็เรียกว่าคาเฟ่แล้วอาจจะเป็นสีอ่ะสีพิเศษนะมีแถบอะไรดูเป็นรถ race คาเฟ่หน่อยแต่ว่า handlebar ก็ยังเป็น handlebar ธรรมดานะไม่ใช่ handlebar หมอบเป็นเป็นคาเฟ่อะไร ก็ใช้งานได้ดีนะครับผมดูจากข้างหน้ากันก่อนเลยอ่ะข้างหน้าดูไฟหน้าครับไฟหน้านี่เขาจะเรียกกันว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าเป็นทรงทรงหัวใจหรือทรงลูกท้อนะผมมองเป็นรูปลูกท้อนะครับผมเออมันก็ตอนแรกๆมันจะดูแปลกๆนะผมอยากได้ไฟกลมมากกว่าแต่พอมันออกรุ่น Cafe Edition มาแล้วนี่เขาเขาติดชิวหน้าไปเนี่ยมันมันมันจะเข้ารูปกันนะมันจะมีโค้งแล้วเข้ารูปมาอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยสวยดีโอเคก็คงไม่เปลี่ยนเป็นตัวกลมละไฟหน้าก็ยังเป็นฮาโลเจนปกตินะครับผมใช้งานก็ใช้งานใช้งานปกตินะครับไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาเขาจะไปติดไฟกันตรง crash bar ตรงนี้ครับถ้าเป็น cruiser แต่ผมไม่ค่อยได้ออกรถกลางคืนก็เลยปล่อยไว้ไฟเลี้ยวนะครับผมดูกล่องแข็งหน่อยสำหรับมือใหม่ผมเป็นมือใหม่นะครับก็อย่างเงี้ยดีละเวลาล้มเวลาอะไรมันงอได้นะมันก็จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแบบราคาไม่แพงนะครับผมโช้คหน้า เป็นโช้คธรรมดาไม่ใช่หัวกลับนะครับผมก็โอเคอะแบบนี้เพราะว่าทรง cruiser ผมไปลองมาทุกรุ่นมันเป็นโช้คธรรมดาหมดเลยมันคงเข้ากับทรงมั้งครับหรือว่าการใช้งานยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่ลองมาตั้งแต่ Rebel ไปจนถึงฮาร์เลย์แปดแปดสามเนี่ยมันเป็นโช้คธรรมดาหมดเลยไม่มีรุ่นไหนเป็นหัวกลับเลยนะครับผม เบรก มีด้านเดียวนะครับพอต่อการใช้งานละรถประเภทนี้เขาไม่ขี่กันเร็วมากเท่าไหร่นะขี่หล่อๆนะเบรกจะเป็น เอ บี เอส ทั้งหน้าหลังนะครับผมติดมาให้ดีเลย ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ มาดูหน้าปัดกันครับหน้าปัดนี่ก็จะเป็นหน้าปัดเข็มครับกับดิจิตอลปนกันนะครับผมผมว่ามันก็เข้ากับบุคลิกรถดีนะครับเพราะว่ารถ cruiser เนี่ยมันมันควรจะเป็นหน้าปัดเข็มเพราะมันเป็นทรงคลาสสิกนะก็จะมีบอกบอกอันนี้รุ่นปีหลังปี สองพันสิบแปด จะมีครับบอกเกียร์ตรงนี้ครับผมดูตรงนี้นะครับผมก็จะมีนาฬิกาวัดระยะ มีความเร็วอยู่ตรงนี้เป็นเลขดิจิตอลนะครับผมบอกระดับน้ำมัน มี trip A trip B นะครับผมกับเล้ง ใช้งานก็ทั่วๆไปนะครับผมไม่มีอะไรเป็นลูกเล่นเท่าไหร่ครับผมทำตามภาษารถทรงคลาสสิกเนาะ ดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับตัวเครื่องเนี่ย คือคาวาซากิในคลาสหกห้าศูนย์เนี่ยมันใช้เครื่องเดียวกันหมดเลยอ่าตัวนี้เขาถึงเรียกว่าเขาถึงบอกว่าเป็นเป็นทรง sport cruiser เพราะมันยกเอาเครื่องสปอร์ตมาลงไว้ในรถ cruiser เลย ก็เป็นลักษณะพิเศษของรถคันนี้ครับผมเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องเดียวกับพวก Versys Ninja หกห้าศูนย์อะไรพวกนั้นเลยแต่เขาจะมีนี่ ที่เห็นอย่างนี้เป็นเป็นเป็นขัดเงาเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นฝาครอบแต่งเห็นไหมฮะ อ่าแต่งให้มันสวยงามขึ้นถ้าเอาออกเนี่ยมันก็คือเครื่อง Ninja เลยนี่เอง แล้วก็เนี่ยครับมีฝาครอบแต่งให้มันดูให้มันเข้ากับไอ้ทรง cruiser เนี่ยครับผม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ ผมใช้อยู่ก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลลิตรครับยี่สิบห้าบวกลบไป ก็เท่ากับหกห้าศูนย์คันอื่นๆของทางคาวาซากิเลยครับผม อ่าดูโช้คหลัง โช้คหลังก็จะเป็นสไตล์ modern เหมือนกันนะครับผมจะไม่ใช่โช้คคู่แบบคลาสสิกอ่ะ ก็เป็นโช้คปรับได้ ความแข็งนุ่มก็ลองปรับดูครับผมผมคิดว่าตอนที่มันติดมากับโรงงานเนี่ยมันจะแข็งไปนิดนึงอาจจะต้องปรับให้นุ่มนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราวกมาดูทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะมองไม่เห็นโช้คนะครับจะมองเห็นโช้คแต่ด้านฝั่งขวาด้านเดียวก็จะมีกล่องเก็บเครื่องมืออยู่ตรงนี้กล่องเก็บเครื่องมือเอกสารต่างๆครับอยู่ในนี้นะครับผม อ่า ความพิเศษของ Vulcan คันนี้ก็คือเขาบอกว่า ทุกคนขี่ได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นรถที่ความสูงเบาะเนี่ยเตี้ยมาก เตี้ยมากแล้วก็เนี่ยครับ สังเกตดูตรงพักเท้าเนี่ย มันจะมีที่ ปรับ ปรับระดับนะครับผมขยับไปหน้าหลังได้ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว นะครับผมให้ทางศูนย์ปรับให้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาจะปรับให้ทั้งชุดเลย ว่าขนาดขาของคุณส่วนสูงเท่าไหร่ก็ปรับไปตามนั้นเลยครับก็ทุกคนขี่ได้หมดครับผม อ่าเดี๋ยวดูท่อกันนะครับ ท่อเนี่ยมันจะเป็นท่อสองออกหนึ่งนะครับผมสองสูบเรียง แล้วก็ออกหนึ่งที่ทางใต้ตัวรถอย่างนี้อ่าดูเท่สวยงามเลย เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยเสียงมันไม่เหมือน cruiser เลยครับคือมันเป็นรถเขาเรียกรถ sport cruiser มันก็เอาเครื่องสปอร์ตมาลง เสียงถ้าหลับตาเนี่ยมันจะเหมือนพวก Versys เหมือนพวก Ninja เลยครับมันจะไม่ไม่ทุ้มนุ่มเหมือนกับพวก cruiser ทั่วไป อ่าตอนนี้ผมก็ปล่อยไปอย่างนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอาจจะได้ up ซีซีก็เลยก็เลยตัดสินใจยังไม่เปลี่ยนไม่แต่งอะไรมากครับ ขับไปมันก็ชินนะมันก็ ถือว่าเงียบดีครับผม เรื่องการใช้งานนะครับช่องเก็บของต่างๆ Vulcan S เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นรถที่เอาไว้แบบ ขับเล่นกินลมชมวิวนะครับผมเอาไว้โชว์เงี้ยขับโชว์สวยๆ มันก็จะไม่มีช่องใส่ของอะไรสักอย่างครับผม ไม่มีเลยนะครับผมช่องเก็บของต่างๆไม่มีเลยคุณต้องไปซื้อกระเป๋ามาติดเองแบบนี้ อ่าแต่ทั่วไปแล้ว cruiser เขาจะติดไว้ด้านข้างนะเขาจะมีที่ติดกระเป๋ามาให้ครับติด rack ติด rack ข้างสองข้างเลยนะครับผม สองข้างเลย เราก็จะไปติด rack กันส่วนใหญ่จะไปติดเป็นกล่องใหญ่ๆเลยไว้ใส่ของนะครับ แต่ผมก็ปล่อยไว้เงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เดินทางเท่าไหร่ เรื่องเบาะนะครับผมจัดว่าให้มา เข้ารูปดีมากนะครับนั่งสบายมากๆเลยรถคันนี้เป็นรถที่นั่งสบายอ่ะนั่งสบายแต่ขี่สบายไหมผมว่า เดี๋ยวไปลองกันมันมันจะแบบว่าเป็นรถที่นั่งสบายแต่ขี่เนี่ยผมว่ารถทรง สปอร์ตกับรถทรง naked พวกจะเข้าจะเข้าโค้งต่างๆได้อย่างมั่นใจมากกว่าทรง cruiser นะ cruiser นี่เขาเหมือนกับออกแบบมาว่าให้ขี่ ทางตรงเป็นระยะทางนานๆไกลๆสบายๆนะครับผมกินลมชมวิวนะครับผมเวลาตีโค้งอะไรแคบๆเนี่ยมันจะต้องฝึกหน่อยนิดนึง แล้วผมเบาะหลังเนี่ยถอดได้ครับ พอถอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นบังโคลนเปล่าๆนะครับผมอ่าเป็นบังโคลนเปล่าๆถ้าไปเอาท้ายออกมันจะออกมาเป็นท้ายสั้นเหมือน bobber เลยสวยดีแต่ผมปล่อยไว้อย่างนี้เพราะผม อาจจะมีคนซ้อนบ้างแล้วก็ เนี่ยเอาใช้เป็นที่มัดกระเป๋าแบบนี้ครับผม ครับโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ครับเป็นรถที่ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากครับเพราะว่าเป็นทรง cruiser คนที่ซื้อทรง cruiser เนี่ยเขาจะรู้กันว่าเขาชอบความคลาสสิกนะดิบๆหน่อยก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากเน้นความสวยงามเป็นหลักนะครับผมแล้วราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าคาวาทำหน้าตากับราคาออกมาได้ดีมากเพราะว่ารถคันนี้ผมขี่ไปไหนมาไหนนะ คนจะคิดว่ามันแพงกว่าราคาที่มันเป็นคือคันนี้มันราคาป้าย สามแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่พอซื้อจริงๆเนี่ย คาวาเขาลดให้ตลอดเขาลดให้ สามสี่หมื่น บาทตลอดมันก็จะประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น เนี่ยครับผมเป็นราคาเงินสดเนาะเวลาขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยคนคิดว่ามันราคา สี่ห้าแสน ตลอดเลย ถือว่าออกแบบหน้าตานี่ผ่านมากสวยมากครับผม โอเคเรื่องรายละเอียดตัวเลขต่างๆก็คงพอแค่นี้เดี๋ยวผมจะลองขี่เลยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ลักษณะของความรู้สึกในการขี่มันมันมันเป็นยังไงนะ ครับผมสำหรับเจ้า Vulcan S คันนี้นะครับผมจะเป็นรถสไตล์ cruiser นะครับ สไตล์ cruiser เนี่ยก็คือที่วางเท้าเนี่ยมันจะยื่นไปข้างหน้าเลยอย่างนี้เลย อ่า เวลาขี่ท่าจะหลังตรงนะครับผม แขนเกือบจะสุด นี่ครับ ยื่นอย่างนี้เลย เป็นท่าที่นั่งสบายแต่ว่าขี่ขี่นี่จะไม่คล่องตัวเท่าส่วนของสปอร์ตกับของ naked นะครับผม แต่ว่าคือมันมันเหมือนกับนั่งอยู่บนโซฟาเลยครับ คือตูดท้ายเนี่ย มันจะอิงหลังเบาะเขาจะทำเป็น curve โค้งๆมาแล้วมันจะอิงพอดีเป๊ะเลย ครับแล้วยิ่งถ้าพักเท้านี่มันปรับได้เนี่ย คือมันสบายเลย ใครๆก็นั่งสบายนะครับผมขาถึงเต็มเท้าครับสองข้าง ผมงอได้ด้วยผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม เข่างอเลยนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับผม ออกตัวง่ายจอดง่ายครับไฟแดงสบาย อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเลย เนี่ยเสียงมัน เสียงมันไม่ทุ้มนุ่มเหมือนกับพวก cruiser ทั่วไปครับมันจะฟิวฟิวฟิวเหมือนกับพวก Ninja นะครับผม แต่เขาจะเซตเครื่องมาให้ช่วง torque ครับช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยแรงมาก พุ่งเลยทีเดียว แต่ปลายจะหายไปนิดนึงนะครับผม บิดเป็นมาเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ขี่บิ๊กไบค์มามากเท่าไหร่อะครับผมก็ไปขี่ตามศูนย์ Honda Big Wing ครับปกติผมก็ขี่แค่รถบ้านธรรมดา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขยับมาตัวนี้นี่โอ้ผมว่าแรงเหลือๆเลยครับผม คือรถรถบ้านทั่วไปที่ผมขี่ได้ เก้าสิบ มันก็คือตันแล้วครับนี่มันสามารถไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแบบสบายๆเลย ในอินเทอร์เน็ตผมเห็นเขา top speed กันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยครับผมแต่ผมไม่เคยขี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับผมเป็นคนขี่ไม่เร็วนะครับ จะเป็นรถที่มีหกเกียร์นะครับผมจะเร่งได้ดีมากๆเลยถึงเกียร์ที่ห้าเกียร์ที่หกนี่มันเหมือนจะเอาไว้ประหยัดน้ำมันนะครับปกติรถ cruiser เนี่ยเขาไม่ค่อยขี่เร็วกันเพราะว่าเนี่ยครับดูดูท่านั่งผมหลังตรงนะครับผมขาชี้ไปข้างหน้าแล้วมันจะต้านลมแบบเต็มๆเลยเหมือนเหมือนอารมณ์ตัวเองเป็นว่าวเลยครับ พอวิ่งไปถึงร้อย ร้อยยี่สิบนี่ครับมันจะต้านลมมาก ถ้าอยากจะวิ่งเร็วหน่อยมันต้องไปติดชิลหน้าครับแต่ผมคิดว่า cruiser เนี่ยเขาเอาไว้ขี่ ขี่กินลมอย่างนี้อยู่แล้วครับมันก็ อย่างนี้ก็โอเคแล้วครับผมสำหรับผมผมไว้ขี่เล่นครับกินลมชมวิวตัวร่างกายอยากปะทะลมใช้ cruiser นี่เลยเหมาะครับผม เรื่องการเข้าโค้งที่ผมบอกว่ามันจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าสปอร์ตหรือของ naked เนี่ยลองดูขาผมไหม มันมันมันหนีบถังไม่ค่อยได้ครับมันจะไม่ค่อยหนีบถังเพราะว่าน้ำหนักตัวจะไปลงที่ก้นอย่างเดียวเลย ก้นอย่างเดียวแขนนี่ไม่มีน้ำหนักตัวไปลงที่แฮนด์เลยครับมันจะลงมาที่ก้นอย่างเดียวตรงๆลงไปครับ เวลาตีโค้งเวลาเราจะหนีบถังอะไรพวกเนี้ยมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะแน่นเหมือนกับธง naked นะครับผม ทิ้งตัวทิ้งน้ำหนักอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ เวลาเข้าโค้งก็ต้องระวังนิดนึงแต่ทางตรงไกลๆเนี่ยโหผมบอกเลยกินสบาย สามารถขี่ข้ามจังหวัดอะไรได้นี่สบายเลยครับผมแม่ถ้าเสียงมันเป็น cruiser ด้วยนี่คือจะ perfect เลยคันนี้ผมว่าเสียงมันฟิวฟิวไปหน่อยแต่ก็ดีครับไม่รบกวนใครดี เด็กปั๊มชอบมากคันนี้ไปที่ไหนคนก็ชมนะเพราะมันเป็นรถที่คนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะ ส่วนใหญ่จะไปเล่น Rebel กันถ้าเป็นทรง cruiser นะฮะแต่ผมเลือกคันนี้เพราะว่าทรง Rebel เนี่ยไอ้พักเท้ามันเป็นพักเท้าที่อยู่ตรงกลางอะครับผมผมอยากได้ cruiser แท้ๆที่พักเท้าเป็นพักเท้าหน้าอย่างนี้เผื่อว่าอนาคตเนี่ยจะ up class ขึ้นไปเป็นอาจจะเป็น Triumph Bobber หรือว่าเป็นพวก Harley Davidson เนี่ยมันจะได้ชินนะครับผม ผมเลยว่าแนะนำเนี่ยถ้าใครจะเล่น cruiser คันแรกเนี่ย แล้วอยากจะให้เป็นเป็น cruiser ที่มันเป็นอารมณ์ cruiser ถ้านั่ง cruiser จริงๆให้เลือก Vulcan เนี่ยครับ แต่ไอตัว Rebel ก็ดีนะฮะขับง่ายมาก มันจะรู้สึกขับง่ายกว่านี้เพราะว่าพักเท้ากลาง แต่คันนี้จะเครื่องแรงกว่าพอสมควร เนี่ยครับบิดเป็นมาเลยครับผม เบรก เอ บี เอส นะครับผมมั่นใจดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นเบรกเดี่ยวหน้าหลังนะครับก็ต้องเผื่อระยะไว้นิดนึงรถหนักด้วยสองร้อยสามสิบกิโลนะครับผม เข้าเลี้ยวอะไรเข้าโค้งอะไรต้องระวังนิดนึงนะครับผมมันไม่ใช่รถทรงสปอร์ตนะครับ นี่ฮะ จอดสี่แยกอะไรมันสบายอ่ะเนี่ยขามันถึงสองข้างเลยเนี่ย ไม่ต้องฝึกอะไรมากนะในเรื่อง การออกตัวการอะไรง่ายนะครับผม แต่ว่าตีโค้งกับรถเนี่ยต้องระวังครับเพราะว่า รถมันหนัก รถมันหนักนะครับแล้วก็ ท่านั่งเนี่ยมันมันไม่เหมาะกับการตีโค้งแคบๆก็ต้องฝึกหน่อย คนถึงเขาเวลาคนเห็นทางพวกไอ้ ตำรวจอเมริกันที่เขาขับฮาร์เลย์สีขาวคันใหญ่ๆแล้วตีโค้งได้แคบๆคนถึงชื่นชมกันมากเพราะรถ รถทรงเนี้ยมันตีโค้งยากนะครับ กับรถแคบๆกับรถบนเนินเนี่ยยากเลย ต้องฝึกเหมือนกันนะฮะ บางคนเห็นว่าโอ้ยรถ cruiser ขาถึงขี่สบายนะมันสบายจริงแต่ว่า แต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ คนอยู่ในเมืองนะฮะ cruiser ซอกแซกไม่ผมว่าซอกแซกไม่ค่อยได้นะครับผม รถกว้างใหญ่หนักนะครับผม วงเลี้ยวกว้างนะครับถ้าจะให้วงเลี้ยวแคบๆนี่คุณต้องฝึก เทน้ำหนักรถลงไปนะฮะฝึก ฝึกเอียงเอียงตัวลีนเอาให้เก่งๆไงมันถึงจะกลับรถแคบๆได้ไม่งั้นก็ต้องไหลขยึกกันอยู่ เมื่อกี้มีหลุมเบ้อเร่อเลยนะฮะคันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่า เรายืนไม่ได้นะครับเวลาเราขี่เนี่ย ขามันชี้ไปข้างหน้าแบบนี้เราจะยืนตอนขี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาตกหลุมเนี่ยก้นลอยเลยนะครับ คือถ้าขี่ทางขรุขระนี่คือเต้นเลย มันจะลงที่กระดูกสันหลังหมดเลยนะฮะกระเด้งขึ้นกระเด้งลงเลยเพราะฉะนั้นทางขรุขระเนี่ยต้องคอยระวัง เนี่ยกระเด้งเลยเห็นไหม เอ๊ะปรับโช้คหน่อยอาจจะช่วยได้นะ แต่ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้อารมณ์ดีครับครูเซอร์ เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดใช้รถแบบนี้นี่คือยอดเยี่ยมเลยอะ ถ้าไม่ต้องซอกแซกไม่ต้องอะไรนี่กินลมชมวิวโอ้โหโคตรจะมีความสุขครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมคันนี้ผมเคยใช้จนหมดถังนะครับผมเติมให้เต็มถังเก้าสิบห้าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยกว่าบาท ผมยังขี่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่มันก็จะลากเกียร์หน่อยฮะมันก็จะได้อยู่ยี่สิบกว่าโลลิตรต้นๆนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่คนทั่วไปเขาจะน่าจะได้เกินยี่สิบห้ากิโลลิตรอยู่นะคันนี้ เรื่องความร้อนของเครื่องนะครับผม จัดว่าไม่ค่อยร้อนนะครับ ขี่ไปนี่ถ้าถ้าตอนขี่นี่ไม่รู้สึกเลยผม ยิ่งใส่ขายาวนี่ไม่รู้สึกเลย ตอนติดไฟแดงก็จะมีแค่ไออุ่นๆออกมาครับผมแต่ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ก็ต้องลองดูนะครับ อาจจะมีอาการร้อนบ้างแต่ว่าทรงมันเนี่ยขาเวลาขี่เนี่ยมันมันถ่างออกอยู่แล้วครับ มันหนีบถังไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนที่จะไปใกล้ๆขาเท่าไหร่ครับท่อก็อยู่ใต้รถนะครับผมแต่คันนี้นี่ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนไปเปลี่ยนเป็นท่อ ท่อคู่ท่ออะไรนะเสียงก็เสียงจะเปลี่ยนไปเลยครับ เสียงจะออกมาคล้ายๆ cruiser ทั่วไปทันทีเลย เพราะมากใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าจะ up class อยู่ในอนาคตก็เลยพยายามอดกลั้นนะไม่แต่งเยอะนะครับ และเหตุผลที่ผมเลือกรถคันนี้ ที่จะต้องเป็น Vulcan S เนี่ยเพราะผมต้องการรถเนี่ยที่เรียกว่าเอามาขี่เล่นนะครับ กินลมชมวิว แล้วก็เพื่อเอามาฝึกขี่บิ๊กไบค์ด้วย ผมไม่เคยเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์มาก่อนเลยนะครับ ที่เคยผ่านมาก็จะเป็นรถเล็กทั้งหมดเลย ก็จะเป็นพวก Dream พวกเวฟอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ที่ใกล้ๆเคียงบิ๊กไบค์ก็จะมีพวก ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เคยขี่พวก อ่า Ninja สามร้อยของเพื่อนมาบ้างครับ ก็ไม่ได้ขี่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไป ไปลองมาหมดเลยที่ Big Wing รุ่นละนิดรุ่นละหน่อยครับผมไล่มาตั้งแต่ ซี บี สามร้อย ห้าร้อย Rebel พวกนั้นก็ได้ขี่มา เป็นระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง คืออันดับแรกที่ผมเลือกเนี่ยผมต้องการรถที่เป็นรถคลัตช์นะเป็นรถคลัตช์เพราะผมต้องการที่จะมีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับรถมอเตอร์ไซค์ครับผมเพราะว่าเวลาขับเล่นเนี่ย เราอยากจะมีกิจกรรมอะไรทำเนาะเราก็อยากจะมีการเปลี่ยนเกียร์การเล่นเกียร์อะไรเงี้ยครับให้เราได้เรียนรู้ อ่าถ้าเป็นพวกสกูตเตอร์เดี๋ยวนี้เขาฮิตสกูตเตอร์ใหญ่กันนะ big scooter ไปลองมาแล้วโอ้โห เทียบกับคันนี้ ขี่ง่ายกว่าเยอะขี่สบายแล้วก็ เหมือนกับ คือใครขึ้นไปขี่ก็ขี่ได้ทันทีเลยครับผม มีช่องใส่ของอะไรเยอะแยะเลยเหมาะแก่การใช้งาน ชีวิตประจำวันมากแต่ผมไม่ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นไงผมผมต้องการที่จะขี่แบบขี่กินลมชมวิวครับได้มีปฏิสัมพันธ์กับรถและที่สำคัญต้องการ หน้าตาที่มันหล่อหน่อยครับนี่มันดูแบบเท่หน่อย ก็เลยมาลงตัวกับคันนี้ตอบโจทย์พอดีนะครับผม ในท้องตลาดนะคู่แข่งรถคันนี้นะครับมันก็จะมี ชัดๆเลยก็คือ Rebel สามร้อย Rebel ห้าร้อยนะครับผม กับอ่า Suzuki Boulevard นะครับ Boulevard เนี่ยสวยนะครับผมเป็นเป็น V-Twin แต่ว่ามันมีปัญหาว่า Suzuki เนี่ยเชียงรายเนี่ยบิ๊กไบค์เขาไม่เอาเข้ามา ก็เลยไม่ได้ลองขี่ไม่ได้ลองขับดูครับไปลอง Rebel สามร้อย ห้าร้อยมาแล้วนะครับผม ข้อดีของ Rebel ของฝั่ง Rebel ก็คือของแต่งเขานี่เยอะจริงๆแต่ละคนที่แต่งออกมานี่สวยๆครับ หลากหลายสไตล์มากเลยเป็น bobber เป็น chopper นะครับผม สวยงามมากแต่ทางคาวาซากิเนี่ย คือเท่าที่ผมเห็นนะ จะแต่งกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าของแต่งน้อยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเด้งเลยฮะจึก <laughs> ตูดลอยเลยเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งเวลาอะไรต้องต้องระวังนิดนึงหลุมบ่อนะครับผม คนไม่เคยขี่มามาขี่คันนี้ตกหลุมก็ตกใจได้ เพราะเราไม่สามารถยืนยืนได้นะครับ คุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย รถคันนี้เนี่ยผมซื้อมาเงินสดก็เลยก็เลยไม่ทราบว่ามันผ่อนมันอะไรยังไงนะครับผม แต่ว่าไอ้ส่วน service ส่วนอะไรเนี่ยดูตามตารางถูกมากเลยเป็นหลักพันนะครับ ก็ตามภาษารถคาวาซากิรถญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ย service มันจะไม่แพงนะครับผม ผมซื้อรถคันนี้เป็นรถบิ๊กไบค์คันแรกก็เหมาะครับตอนแรก ตอนแรกไปดูไทอัมไปดูอะไรมานะครับผมแต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาบอกว่า เออไม่เคยขี่รถใหญ่เนี่ยอย่าไปขี่อะไรที่มันเกินหกร้อยห้าสิบซีซีนะ เดี๋ยวไปล้มแปะไปล้มอะไรขึ้นมานะยิ่งเป็นรถยุโรปรถอะไรพวกนั้นน่ะมันแพงมากบางทีนะ ล้มแปะครั้งหนึ่งนะเป็นแสนก็มี คันนี้ที่ซื้อมามันก็จะมีประกันชั้นหนึ่งมาให้นะครับผม แถมมาให้เลยแล้วก็ ถ้าเกิดประกันหมดเนี่ยถ้าเขาบอกถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ต่อประกันชั้นหนึ่งต่อเนี่ยมันก็จะมี เขาเป็ดเขาเรียกว่าประกันชั้นสองบวกอ่าทางศูนย์เขาแนะนำชั้นสองบวก ชั้นสองบวกเนี่ยก็จะตกปีละประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Vulcan หกห้าศูนย์เนี่ย ราคาก็ยังอยู่ที่โอเครับได้นะครับปีละ สี่พันเก้าร้อย สองบวกนี่เขาจะซ่อมเราแค่ซ่อมซ่อมห้างนะซ่อมเราแค่ สองหมื่น แค่นั้นเองแต่ก็กันไปชนคนอื่นนะฮะไปชนคนอื่นไปชนรถเบนซ์ไปชนอะไรเงี้ยเดี๋ยวซวยขึ้นมาแย่เลย ก็ต้องทำประกันกันไว้ก่อน อ่าใครเห็นวิวแล้วสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหนนี่ผมอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับผม จังหวัดเชียงรายขี่ไปขี่มาทั่วเชียงรายเลย วันๆนะครับว่าง ผมชอบขี่วันธรรมดาครับรถมันโล่งดี จะแอบ แอบปิดโรงงานนะครับมาขี่รถนะสัก ครึ่งวันอะไรเงี้ยบางที โอเคถึงที่หมายแล้วครับผม อ่า วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมคันนี้ก็ฝากไว้ลองไปดูกันตามศูนย์นะครับผมเป็นรถที่ดีมากๆเลยคันหนึ่งนะครับผม อ่าถ้าชอบก็ไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วพบกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ